นี่เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟทีงสูงครับขบวน429จากโคราชกำลังไปบุญใหญ่มาแล้วครับมาดูว่าช่วงนี้คนหลไหมนะครับหรือยากปลอดไปนะครับเอ่อแต่ข่าวช่วงนี้ระบาดโคโรน่าระบาดหลายดูว่าพี่น้อกมาเองขึ้นรถไฟหลไหมนะครับนี่ก็กำลังต่อ้างชานทลาทีสานครับ อยู่ที่สถานีรถไฟนนสูงครับถึงแล้วครับแต่นี่ลูกซิดก็กำลังจะกับ้ันอะไรตัวแปบนี่ลูกผนสงครามโอเคครับขอเดินทางโชคดีครับโปรดทราบที่สถานีโนนสูงที่สถานีโนนสูงบริษัทที่พี่พาอมาตกจะป้อสพาน้วนสูง นี้ลูกเดินทางบสบาย,บย,ายคนก็ไม่เยอะนะครับกังสบายๆนะโต๊ะที่นั่งละคนประมาณที่นั่งละคนอะกลับไหนลูก,กโอเคมาส่งเพื่อนโอเคครับ,รบก็คนก็ลงประมาณผมนับเลยประมาณยี่สิบ่นประมาณยี่สิบคนโอ้มาใจ่ตั้งไงสามสี่สิบคน่ะ ลงชานชาลาเนี่ยประมาณ40คนครประมาณ40คนเราขึ้นมาทุกสิบคนก็อ๋อ,อเดินทางปลอดไฟครับตัวนสีไปที่บูใหญ่นะครับเดินทางปลอดภัยครับรถส,สีแดงครับพื้นขาวแล้วก็ะทาสีน้ำตาล คนก็สบายๆโต๊ะร้วคนมาเดียวกันก็นั่งเดียวกันสองคนก็สบายๆพอใจลอยสนาทีครับโอ้กระตือว่าปกติเนาะโอเคครับขอบคุณครับ